เมื่อวานเราปลูกไปแล้วพี่น้องไม่เสร็จ วันนี้ก็เหลือประมาณสัก2-3ร่องก็เลยมาต่อ นี่ตัวนี้ประมาณไร่กว่าๆเกือบถึง2ไร่ ประมาณ เมื่อวานก็ปลูก2คนผัวเมียไม่เสร็จครับ ก็เลยเหลืออีกนิดนึง มีลูกน้องมาคุ้มกันด้วยนะครับเนี่ย มีลูกน้องด้วย พอดี ที่ผมลงไปเมื่อวานนะพี่น้อง มีเพื่อนๆ ของเราในกลุ่มอ้อยของเราเนี่ยสอบถามมาว่า ระหว่างการปลูกแบบหลุมกับปลูกแบบร่องแบบไหนดีกว่ากัน ความคิดของผมส่วนตัวนะพี่น้องไม่จะมีหลักการอะไรคือส่วนตัวที่เทียบทำมาเนี่ย ปลูกแบบร่องเนี่ยมันง่ายผมไถเลยขึ้นเลยครับ ถ้าแบบขุดหลุมเนี่ยต้องไปขุดหลุมลำบากมากครับแต่ถ้าเรามีเครื่องเจาะเครื่องขุดดินแล้วก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการ ขุดแบบร่องกับแบบหลุมเนี่ย มันอยู่ที่อุปกรณ์ที่เรามีมากกว่า แต่มันก็มีข้อดีตรงที่สมมติผมปลูกเนี่ยผมไม่ได้เดินระบบน้ำนะครับเนี่ยปลูกแบบร่องเนี่ย เช่นถ้ามันแล้งสัก2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์เนี่ยไม่มีน้ำฝนลงมาเนี่ยผมเป็นระบบเทวดา ถ้าเทวดาไม่ให้น้ำเราก็เรียบร้อย ถ้าเส้นฝนไม่ตก2 อาทิตย์เนี่ย ผมก็จะสูบน้ำใส่ร่องปล่อยไหลมาเลยพี่น้องไหลไปนี่เลย ไหลมาตามร่องไปนี่เลยครับเนี่ย ไหลให้มันมาร่องไปเลยคือราดมาเลย แล้วถ้าขุดแบบเป็นหลุมเนี่ย มันราดไปไหนไม่ได้ถ้าขุดเป็นหลุมมันต้องเป็นระบบน้ำหยดหรือน้ำเวียงอะไรก็ว่าไป แต่มันไม่หลุมเนี่ยมันข้อดีที่ว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเนี่ยโยนลงไปในหลุมเนี่ย ปุ๋ยจะไม่กระจุกกระจายไปไหนเลยอยู่แต่ในหลุมนั่นแหละครับถ้าแบบเนี้ย เราหว่านลงไปเนี่ย ฝนลงมาอาจจะชะล้างไปอย่างเงี้ย มันก็มีข้อดีข้อเสีย แต่ความคิดของผมเนี่ยถ้าปลูกก็เยอะเนี่ยถ้าขุดหลุมเนี่ย เรียบร้อยเลยพี่น้อง นี่ครับถ้าแค่ผมขุดกลบเนี่ยพี่น้อง แค่กลบแค่นี้นะเป็นแถวหนึ่งหอบเลยครับเนี่ยแล้วถ้าไปขุดโอ้โหงานเข้า แต่ก็แล้วแต่ว่าใครมีอุปกรณ์แบบไหนละกันผมมีรถไถเพราะว่ารถไถนี่แหละ เหมาะ ปลูกเยอะๆได้ไถครั้งเดียวปรึ๊บเลย แต่ เราปลูก เยอะอย่างนี้แล้วเราก็มาใส่เป็นกอกอมาเดิมนะครับน้องไม่ใช่ว่าปลูกเรียง ถ้าปลูกแน่นหนาเกินน่ะมันจะล้มพี่น้องทำให้อ้อยล้มถ้าปลูกเป็นกอกอเงี้ยพอดีเลย ระหว่างกอเนี่ยสัก50-60 เซน แล้วก็ระหว่างร่องนี่ครับเนี่ยระหว่างแถวเนี่ย สัก2 เมตร กำลังพอดีเลย รถไถ คูโบต้า L36 ของผมเนี่ยมันจะเข้าตัดหญ้านี่ก็พอดีเลยเป๊ะเลย พอดีเลยครับสำหรับไอ้เรื่องหลุมกับเรื่องร่องเนี่ยก็จะประมาณนี้พี่น้อง ข้อดีและข้อด้อยคนละแบบอยู่ที่ว่าใครจะเลือกใช้แบบไหน แต่จุดหมายเดียวกันคือทำให้อ้อยสวยอ้อยงามอ้อยใหญ่ เขามีประสิทธิภาพนั่นคือเป้าหมายเดียวกันพี่น้อง สุดแล้วก็ร่องกับหลุมก็ดีทั้งสองนะครับแล้วแต่ว่าใครจะเลือกใช้แบบไหน ครับผม สวัสดีครับ